วัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้มาอยู่รายการเด็กน้อยหัดแกะกันแล้วนะคะ ก็คือก็นั่นแหละเนาะก็คือเรา inbox ไปแต่ว่าเดี๋ยวจะมีคลิป inbox ให้ก็ได้นะใช่จะมีคลิป inbox วันหน้าคลิปนะอ่ะ ก็เดี๋ยวไปดูคลิป inbox กันเลยค่ะ ก็ไปดูกันมาแล้วใช่ไหมล่ะใช่แหละ ก็คือว่าเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยเรื่องไคจูหมายเลข8หรือไข่เจียวจากช่องว่าของเด็กช่างนั่นเองนะคะ ก็เล่มนี้นะคะ ก็คือสนุกมากแล้วก็เลยซื้อเล่ม3มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เล่ม3ก็คือจะเป็นเดี๋ยวให้ดูปกนะคะ ก็คือว่า ทำไมเราถึงแบบไม่ทำเป็นรายการ inbox เพราะว่าเดี๋ยวรายการนี้มันจะหายสาบสูญไปก่อนนะก็เลยโอเคแกะก่อนก็ได้ก็นี่นะเป็นอย่างนี้เลย ปกนะคะปกหน้านะก็เป็น หน่วยสืบสวนนะน่าจะเป็นรองนะคะแล้วก็มีไคจูเป็นนี่แล้วก็เป็น นี่นะคะ นี่นะประมาณนี้ นะคะเดี๋ยวไล่อ่านก่อนมาก็จะเป็นเรื่องมาม้าผมเป็นเด็กประถมรอนนี่นะคะมีอยู่2เล่มแต่ว่าซื้อมาเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือใส่นี้เรียบร้อยแต่แกะได้นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ปกนะคะ นี่นะ โอเคก็โดนป้ายยามาจากช่องวันวันของเด็กช่างอีกแล้วนะคะก็คือช่องนี้ป้ายยาแบบ ป้ายเหมือนแบบแรงมากป้ายแบบป้ายยาหม่องประมาณนั้นเลยนะคะเข้าแบบเข้าตาเข้าจมูกเข้าปากหมด ต่อไปขอแกะแต่ว่าไม่ใส่ถุงกันนะเอามาเป็นสุขาดีอเวจีนะคะสุขาวดีอเวจีนะตอนนี้ ก็คือเล่มนี้ก็คือ สั่งเล่ม2เล่ม3เล่ม4ไปแล้วนะก็ซื้อมาแค่เล่ม1เล่มเดียวเพราะว่า เอามาลองอ่านนะคะแต่น่าจะสนุกเพราะว่าวันวานของเด็กช่างป้ายยามาสนุกทุกเรื่องค่ะยอมรับแต่อันนี้มันติดมือนะคะนี่นะคือมือเรามันไม่มีสีนะลองเอามาดู นี่ค่ะเห็นชัดไหมอ่ะ เดี๋ยวเราลองถูดีๆประมาณนี้เลยนะติดนะแต่ถามว่าแบบมันก็คงแบบไม่มีใครเอามือไปถูๆกันหรอก ใช่นะถ้าไม่ถูก็ไม่ติดประมาณนี้แต่ถ้าตั้งใจถูก็ติดนะ ใช่หมึกมันยังติดมืออยู่นะ ต่อมาก็จะเป็น เรื่อง โซมะยอดนักปรุงนะคะก็คือตอนแรกซื้อเล่ม2 3แล้วก็เล่มจบของโซมะมานะแต่ว่า คือเราไม่รู้ว่าทำไมถึงไม่มีคนมารีวิวมังงะเพราะว่าเราก็ว่าในเมมันสนุกนะตอนนั้น ก็คือเล่ม1ก็คือสับในเว็บสยามไปแล้วนะตอนนั้น ก็เลยไม่ทันได้อันนั้นนะก็นี่นะให้มาดูเล่ม2ก่อนนะ ก็คือไม่อ่านหรอกค่ะรอเล่ม1มานะแต่น่าจะอ่านเล่มจบเพราะว่าดูเมะไปแล้วคือหนังสือมันก็แบบเนี่ย หนังสือมันก็ดีเลยนะทุกคนแต่ทำไมถึงแบบไม่มีคนแบบมารีวิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใช่ปกก็สวยนะ ต่อมานะคะเป็นเล่ม3นะคะ ก็อันนี้ไม่ได้สั่งเพิ่มนะเป็นเล่มที่เราสั่งไปแล้วเรามาส่งทีหลังนะ นี่นะเล่ม3ก็คือ ฉากนี้ก็คือ ชนกันแล้วล้มใช่ไหมฉากนี้ในเมะ ตอนไปอาบน้ำนะคะแล้วก็วิ่งชนกันแล้วล้มประมาณนี้ นี่นะคะ คือเรารออ่านเล่มจบอยู่นะคะว่าจะเหมือนในเมะหรือเปล่านะ ก็มีประมาณนี้นะคะก็กับการที่ เด็กน้อยหัดแกะ EP 2นะคะก็จะมาสั้นๆหน่อยนะ4 นาทีก็ ขอเป็นคลิปสั้นๆมากเพราะว่าลงคลิปยาวไปเยอะแล้วอาจจะเบื่อนะก็ มีแค่นี้เลยนะ2 4 5 5นะคะก็อยากดูคลิปแกะดูต้นคลิปได้เลยนะแล้วก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะกับเด็กน้อยหัดแกะนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย